อันนี้เหมือนผีถ้วยแก้วลองมาดูว่าเขาอะจะทำอะไร
ผีถ้วยแก้วอะไรเธอกระดาษก็ไม่มีเดี๋ยวกันนะ
ก็มันมีเทียนไง
มีเทียน
ดูดูดูสังเกตที่ตุ๊กตานะทุกคนอ้าวจี้ภัยเกลียดอะไรแบบนี้อะไรที่มันเป็นกล้องวงจรปิดแล้วเราจะต้องมาเห็นร่างที่มันแบบ
มันไม่ชัดอะ
ใช่ ซึ่งซึ่งเราเราไม่รู้ว่ามันอะไรแต่ดูดีๆนะมันเหมือนกับมีคนเดินผ่านอะผ่านผ่านผ่านอย่างเงี้ย
อืมฉันว่า
แต่มันไม่ชัดอะ
ฉันว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมันแบบมันก็ดูแบบเฉยๆนะ
แต่ฉันเคยเจอนะที่บ้านฉันนะมันมีมันเหมือนมีอะไรบางอย่างอะถ้า กลับไปดู วิอันนั้น
เป็นตุ๊กตาน่ารัก
เออตุ๊กตาเล่นกับเด็กเฮ้ยเหมือนไทดัสเลยอะ
เฮ้ย
และอะไรอะ
โอ้โอ้
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันหันมัน
มันหันมาแบบ
มันหันมาแล้วแบบ
เหมือนแบบ ใช่เหมือนแบบตาฉันว่ามันเหมือนกับมีวิญญาณเข้าร่างสิงไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นแบบ โหอะไรอะ อะไรอยู่ข้างหลังเขาอะ
โอ้ยเหมือนเขา
อะไรอะ
เหมือนเขาไลฟ์สดอยู่แล้วก็บอกว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่ามีผู้หญิงอยู่ข้างหลังแล้วเขาก็หันไปข้างหลังก็แบบมีผู้หญิงเดินผ่านอะไรเงี้ยเธอดูสิ
ก็ เฮ้ย
หรือว่าตอนเนี้ยเราอ่ะอาจจะ
โอ๊ย
มีชิซุกะกับซูเนโอะอยู่ข้างหลัง
โอเคสังเกตที่กระจกนะเด็กคนนี้เขาก็แบบถ่าย TikTok แบบ
อะไรอ่ะฉันไม่เห็น
เขาก็ถ่าย TikTok ธรรมดางั้นสังเกตดูอีกทีหนึ่งดูนะดูนะ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
เธอเห็นไหม
ไม่
เห็นไหม
ไม่เห็น
ไอ้กระจกอยู่บนหัวมันอะใช่
อ๋ออ๋ออ๋อฉันเห็นแล้ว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 ที่มันเหมือนเดินมันเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วก็เดินผ่านใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเงาของเด็กผู้หญิงคนนั้นอะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแจ็คกี้
นี่เงาคนบ้าเลยจะไปอยู่สูงอะไรขนาดนั้นแล้วเธอ
คือไอ้สิ่งลึกลับใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเราเรียกว่าฝีใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย เรียกว่าฝีแห่
คือ แต่ถ้าใครไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะแต่ชี้ไปกลัว
ใช่ เรามาดูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
อะไรอะ อันนี้กลางวันแสกๆไม่มีอะไรแน่ๆแล้วก็รู้ว่าไม่มีใครไง
จริง เดี๋ยวมันเหมือนมีเสียงเคาะอะไรอยู่ข้างบน แล้วจู่ๆถาดก็กลิ้งออกมานี่แต่มันอยู่กันหลายคนน่ะ
มันมัน
ฉันว่าอาจจะเซตก็ได้ อ่ะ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 
แต่แต่แต่ไปดูกล้องวงจรนะไม่มีใครเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมันล้มของมันเองอะซึ่งมันจะต้องมีแบบอะไรพิเศษดูสิ
แต่อันนี้น่ากลัว
ไม่มีใคร
เขาบอกว่าเนี่ยในรถที่ที่จอดรถก็มีรถเขาอยู่คันเดียวไม่มีใครเลย
แล้วทำไมแบบพวกฟงฟงไฟไฟมันเปิดปิดเปิดปิดอะ
หรือหรือผีเขาอาจจะชอบแบบไฟเทคอยู่ในบาร์แบบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอย่าอย่าแบบนี้ก็ได้
พี่ไพงงไงว่าเฮ้ยข้างนอกมันก็เป็นนะแล้วข้างในอีกอะไอ
เขาไม่จ่ายค่าไฟหรือเปล่า
ใช่ห้องเก็บของในครัวเหมือนเมื่อกี้หรอ
ในครัว ใช่
ก็มีพวกของทั่วไป
เหมือนเขากำลังตามหาอะไรบาง
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เธอหรือเปล่า
จะสวัสดีเขาทำไมก็รู้ว่ามันไม่มีใคร
โอ้สวัสดีทำไม
ฮัลโหลทำไมสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าจะสวัสดีซอสมะเขือเทศเหรอ
ฮัลโหล คนบ้าคนบออะไรเสียงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ฮัลโหลอยู่ในบ้านตัวเอง
โอ้โห ฮัลโหลใช่เป็นเรานะเราก็ต้องวิ่งดูสิเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะก็เลยแบบ
เออไม่ใช่ว่าจู่ๆฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปเรื่อย มันเหมือนเป็นบ้าน
มันจะมีคนตายอยู่ในนั้นปะ
มันก็มีแหละที่เนี่ย
สังเกตดีๆนะ
ที่เนี่ยก็มีคนตายนะ คนตายเป็นคนตายอ่ะคนพัทลุง
ไอ้ บ้า คือแบบมองไม่เห็นอะไรลุ้นอยู่ว่ามันจะเห็นอะไรไหมจู่ๆไอ้ตุ๊กตา
ฉันใจหายหมดเลยอะ
อะไรอ่ะอันนี้เฮ้ยซอมบี้
มึงอันนี้เป็นคนเขาแต่งซอมบี้
อ่ะ อันนี้เป็นคนโอเค
โอ้ก็เป็นเป็นเมคอัพ
ถ้าใครที่แบบว่าขี้กลัวก็แบบ
อย่าดูบนเตียงก่อนขึ้นเตียงนะคะ
อยากดูแบบก่อนนอนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ น่ากลัวมาก
แล้วก็แบบโอ๊ย
โอ้ my god เรา
ฮะอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรชื่อค่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้ายมาเลย
ปากมาปะ
อ้ายเอเลี่ยน
เฮ้ยโทษ เปิดภาพมาน่ะทำฉันสยองอีกแล้วนะ
นี่ฉันไม่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะมีจริง
แต่แต่ดูหัวกะลาที่บนเฮ้ยเฮ้ย
แต่แต่มันน่ากลัว
มันแปลกนะดูดิอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
มันมันหัวโตๆอ่ะ
แล้วทำไมมันมีซ้อนสองสองอันน่ะแจ็ค
มันเป็นเหมือนเงาเพราะว่า มนุษย์พวกเนี้ยมนุษย์เอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขามีพลังจิตเฮ้ยนี่มัน
อืม เฮ้ย อุกาบาต
ไม่ใช่เหมือนบั้งไฟพญานาค
เขา บ้างไฟพญานาคแต่ว่าอันนี้มันเออ
แต่เธอมันมันเหมือนมันเหมือนจรวดอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
อันนี้ต้องอยู่แถวต่างประเทศแน่ๆเลยอะที่เขายิงพลุขึ้นบนฟ้าแล้วก็แบบเขาเชื่อในพญานาคด้วยเหรอ
ใช่ มันเป็นเหมือน แล้วแบบ ไม่น่าจะใช่เนี่ยต่อไปนี้เป็นเหมือนในน้ำว้าย
พญานาคนี่
สัตว์
เต่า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 แล้วมันมีหางด้วยดูนะดูช้าๆดูช้าๆดูช้าๆมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันมีหางด้วยดูสิหางเหมือนกับปลาทูน่าเลย
เต่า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 แล้วมันมีสี่ขา ฟรัง ใช่เพราะว่าเต่าเต่าเต่า
อ้าวเต่านะมีสิคะ
เต่าแล้วมันมีสี่ขาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ อันนี้มันเป็นซากต่างดาว
เฮ้ยแต่แต่มันดูเหมือนสมองคนเลยอะ
เธอเธอเธอ มันเหมือนไส้หมูอ่ะ
ไม่ไม่เขามันจะต้องเป็นพวกประดาน้ำที่เขาอะไปตายในน้ำแล้วก็มันก็แบบแช่แข็ง
มันเยื่อยหลุ มันยุ่ยเหรอ
ใช่ เออ
มันเปื่อยเปื่อยเหมือนเนื้อเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน่ะเหรอ
ตาแจ็คกี้
<laughs> เอาเฮ้ยอันนี้บนท้องฟ้าแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ my god
เขาถ่ายได้บนเครื่องบินน่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร เฮ้ย
ฉันว่านะมันเป็นพญานาคแน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันยาวด้วยอ่ะเจ้าเสือเรืองพญานาคบอก
ฉันเชื่อเรื่องนี้นะ แม่น
<laughs>
เสื้อดิเสื้อเสื้อขนาดเลยเออ
ฉันกลัวมากเลยอ่ะแต่ฉันอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะนี่เป็นเหมือนแสงลำแสงที่จะพุ่งออกตรงไป
เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงไอ้พวกกระสืออ่ะ
เธอกระสือมันไม่น่าจะเป็นแสงยาวขนาดนี้นะ
เฮ้ยแต่อันนี้มันเหมือน แต่กลางคืนมันไม่น่าจะใช่เมฆหมอกหรือเปล่า
ใช่แต่มันอาจจะเป็นเหมือน
มันเหมือนมี question mark ให้เราด้วยว่ามันคืออะไร
ใช่ มันเป็นเหมือน ควันเขาอาจจะย่างปิ้งย่างกันบนฟ้าก็ได้ เฮ้ยหล่อจังเลยไอ้ เธอ
อันนั้นแบบหัวเอเลี่ยนหรือเปล่าเขาแกล้งหลอกๆกันนะ
เขา แต่ฉันไม่ดูหรอกฉันฉันเขาเขาหล่อ <laughs> ฉันไม่ดูเอเลี่ยนเลยฉันดูผู้ชายอ่ะ เฮ้ยอันนี้ออกข่าวด่วนข่าวร้าย
เฮ้ย ชอบเหรอชอบเหรอเขาเขาถ่ายได้ไง
เขาบอกว่านี่มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แบบว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยบุกโลกของเรานะ
ใช่ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่งั้นดูคลิปนี้อีกสิคะอันนี้เหมือนจิ้งเหลนอะ
เปลี่ยน เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนซากของผู้หญิงที่เป็นลึกลับ
ผู้หญิงที่แบบลึกลับใช่แต่ฉันดูยังไงมันก็เหมือนจะกิ้มอ่ะ
อะไรอะ จากกิมแล้วก็คือโต๊ะจกอาโต๊ะโต๊ะแล้วก็คือโต๊ะแก
จะกิ้มที่มันขาอ่ะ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 ที่มันตายแล้วแบบอุ้ยโอเค
ใช่เหมือนแห้งๆอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้
อันนี้เป็นเหมือน เหมือนชิกิดาเลียว้าย
เธอ
ว้าย
มนุษย์ต่างดาวเธอฉันเธอเชื่อในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวไหมอะที่มันอยู่ในดาวดาวอังคารแล้วก็ตกลงมาบนโลกของเราอะ
เป็นแต่มันเป็นแอนิเมชัน ฉันเชื่อนะ ฉันว่ามันต้องมีแบบอีกดาวดาวอื่นๆอีกดาวพระศุกร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห โอเค
เรา
ฮะอะไรอะ
อันนี้อะไรจัน
จานดาวเทียม
เฮ้ย แล้วภาพก็ตัดไปเลย
มันหมายความว่า
มันหมายความว่ามันต้องมีสิ่งอยู่บนโลกมันต้องมีอ่ะ
ก็นี่ไงเขาลงมากับจานดาวเทียมแล้วไงมนุษย์ต่างดาวอะ
ใช่เขา ทำไมเขาใช้จานดาวเทียมอ่ะเธอ
ก็มันเหมือนจานอยู่นะเฮ้ย
มันเป็นเขาถ่ายได้ในอวกาศนะ
ใช่เป็นกล้องจริงคนจริง
โฮโรสโคป
อุ้ยแล้วตัวนั้นอ่ะมันเหมือนกับหนูอ่ะหนูทดลองอ่ะ
มันเหมือนกับหนูมันมีสีขาใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เป็นเอเลี่ยนนี่ไงนี่ไงเอเลี่ยนมันออกมาจากตัวมนุษย์อะ
เฮ้ย
มันเป็น
ดูสิมันเหนียว
ฟรีฟรีเอ้ย Predator อี
นี่จะคิดดูดิเอ้ยทุเรศอ่ะแล้วมันมีหางด้วยอ่ะเหมือนจิ้งจอกอ่ะเหมือนสุนัขจิ้งจอกอ่ะเหม็นหรือเปล่าเหม็นหรือเปล่าฉันไม่ได้แปรงฟันอ่ะ
อี ใช่ มันเป็น Predator ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ฉันกั้นหายใจเมื่อกี้ <laughs> มา มันจะเป็นอะไรต่อไปอันนี้เป็นคนกำลังแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า predator
อันเนี้ยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่มันจะเป็นหัวแหลมๆอ่ะ
มันเหมือนในหนังเรื่องหนึ่งอ่ะใช่แต่ฉันกลัวมากเลยนะถ้าสมมติว่าในโลกนี้มีจริงอ่ะทุกคนจะแก้
ใช่
จะแก้แค้นตัวนี้ยังไงทิ้งคอมเมนต์บอกเรา
ทุกคน อันนี้เป็นเหมือน
เขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆแล้วไปเจอกับนี่
คนหัวโล้น
แล้วแบบขามันเล็กมากอ่ะ
เธอฉันว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวต่างดาว
โอเคอันนี้กล้องวงจรปิด
เขาบอกว่าเขาถ่ายติดอะไรบางอย่างเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันเดินไม่เหมือนคนปกติอ่ะ
ใช่ แล้วมันเดินเหมือนผอมแห้งแรงอ่ะแอะแอะตัวเองตัวเองตัวเองตัวแรงตัวเองตัวเลงตัวเหลือ
แบบกุ้งแงงกุ้งงังกุ้งแงงกุ้งแงงกุ้งแงงเอ๊ะเอ๊ะ เลงตุเลงตุเลงเอ๊ะ
เครื่องบินเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นแบบ
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นไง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 
นั่นไงนั่นไง เขากำลังโดดร่ม
เว้ย ไอ้
หรือว่าอะไรอะ
เออมันเหมือนมันเหมือนโดดร่มอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้แต่ไม่ใช่เธอมันไม่ใช่
เออดูไอ้ แล้วหายไปในพริบตาเลยอะ
เพราะว่าโดดร่มมันจะไหลลงอย่างนี้ใช่ไหม
เธอเธอเธอแต่เธอดูสังเกตดูดีๆนะมันหายไปเลยอะ
เฮ้ย หายไปได้ยังไง นั่นไง มนุษย์ต่างดาว
โอ้หมา
โอ้ my โอ้
โอ้
my โอ้ my วันลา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 อ่ะเธอน่ากลัวมาก
ลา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  เธอฉันนี่อันนี้ใน
ฉันว่าอันนี้มันต้องเห็นอันนั้นนั่นนั่นฉันเห็นฉันเห็นนั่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 นวงกลมสีแดงอ่ะ
แล้วก็แบบ
น่ะนี่ไป ไป
เฮ้ยแล้วก็หลบหนีไปอ่ะ
ใช่เธอมันไม่ใช่คนน่ะ
เธอมันอยู่ในถ้ำแบบนี้มันไม่ใช่คนอ่ะใครอ่ะจะไปอยู่ในนั้นแล้วก็ตาโบแบบขาวๆว่ะ
ใช่ อ้าย เฮ้ยเขาบอกว่ามันเป็นเอเลี่ยนสีเทากับบราซิล
แล้วก็เรียกสี บราซิล เอเลี่ยนนี่มันมีสายพันธุ์ของมันนะเอเชียญี่ปุ่น
บราซิลอย่างนี้เหรอ
ยุโรปบราซิล เวียดนามพม่าเฮ้ย
หรือว่าเธอเป็นเอเลี่ยนเหรอ
เธอเธอ
อันนี้อะไรอ่าเฮ้ยหัวโตมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เออแล้วตามันดำมากอ่ะมันจะมีสมองหรือเปล่าอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้สมองน่าจะเยอะกว่าพวกเราเลยแหละถ้าหัวขนาดนั้นอะ โอ้ my god อันนี้เป็นเหมือนแบบทุ่งหญ้าสวรรค์นา
เฮ้ยเฮ้ย แต่ทำไม
ว้าย
เขาเห็นเอ้ย
ว้ายมันเขียวเขียวขจี
มันไม่ใช่ ไม่ใช่แม่ฮ่องสอนนะจะเขียวขจีอ่ะ
เธอน่ะ
ถ้าใครที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ
ใช่
ส่วนจีไผ่เชื่อ
แจ็คกี้เชื่อแล้วทุกคนล่ะคะเชื่อไหมว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง
ทิ้งคอมเมนต์นะคะ
อืม
โอเค